ว่า พอฟังลูกบอกแบบนี้ตกใจมากถึงกับพูดอะไรไม่ออกเลยไปบอกภรรยาซึ่งพอทราบก็ตกใจมากพูดอะไรไม่ออกเช่นกันจึงได้ยื่นโทรศัพท์ให้คุยกับพี่สาวของภรรยาซึ่งก็ได้บอกให้หลานชายอ่านอัลกุรอาน คุยกับลูกได้ประมาณห้านาทีก็ได้บอกให้ลูกวางสายไปก่อนเพื่อเซฟแบตในมือถือไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินจากนั้นก็ได้เงียบหายไปเลยครับนายลูดิงมะแอบอกอีกนะครับว่าตอนนี้ได้แต่สวดขอพรให้ลูกชายปลอดภัยนอกจากนี้ยังเล่าอีกว่าลูกชายเป็นคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นเวลาว่างก็จะช่วยกันสอนอัลกุรอานให้กับเด็กๆแถวบ้านเสมอตนเองและครอบครัวเพิ่งจะได้เจอกับลูกชายเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะลูกชายนั้นเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านจนกระทั่งได้พูดคุยกันล่าสุดเมื่อคืนวันเกิดเหตุตอนนี้ทั้งตนเองและครอบครัวก็ยังมีความหวังนะครับว่าลูกจะรอด และยังคงรอคอยที่จะได้เจอลูกชายอีกครั้งหนึ่งครับ